สวัสดีครับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ ควนเล็บรอก บ้านภาวนา วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมต้นทุเรียน ก็ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ แต่ก่อนจะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ และก็ตอนนี้ผมได้เอาสายพันธุ์หมอนทองนะครับ มาเสียบยอดไว้ มาฝากไว้นะครับ แล้วก็ได้กลายเป็นสายพันธุ์หมอนทองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 6 เดือนนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าโตเร็วมากครับ โตน่าจะแซงต้นเดิมนะครับ ต้นเดิมที่ตัดออกนะครับ ถ้ายังอยู่ก็ยังโตไม่เท่านี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ผมได้ตัดยอดไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังสูงอยู่ครับ ถ้าไม่ตัดน่าจะ 2-3 เมตรน่าจะได้แล้วครับ นี่ก็ตอนนี้ก็สูงเลยศีรษะไปเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับการปลูกทุเรียนวิธีนี้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนที่ยากอยู่ก็คือขั้นตอนเสียบยอดนะครับ ก็เอายอดมาเสียบแล้วก็ทำคล้ายๆกับการติดตายางนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์รอดนั้นมันก็จะน้อยหน่อยแต่ก็ทำหลายๆครั้งได้นะครับ ก็ลองหัดทำไปเรื่อยๆ ก็สำหรับต้นนี้นะครับ ผมทำประมาณ 3 ครั้ง แล้วก็ก่อนจะได้ต้นนี้นะครับ ผมทำมาประมาณ 100 ครั้งนะครับ ก็เพิ่งจะได้ต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับ ก็ดูนะครับ ก็สวยงามนะครับ โตเร็วมากนะครับ หลังจากที่ได้เสียบยอดแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วิธีการก็ผมก็จะสามารถบอกได้ในวิธีการเสียบยอดทุเรียนในบางหลักสูตรนะครับ และก็วิธีการนะครับ มันจะไม่ค่อยเหมือนกันของแต่ละคน สำหรับของผมเนี่ยก็ศึกษาเอาจาก YouTube นะครับ แล้วก็ทำตาม ทำแล้วก็ทำอีก ทำแล้วก็ทำอีก สรุปก็คือมัน เราต้องทำจนชำนาญนะครับ มันถึงจะได้นะครับทำจนรู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะครับ เปลือกทุเรียน อาจจะ แข็งเกินไปหรือว่า ต้นสมบูรณ์เกินไปนะครับ ก็มีผลทั้งหมดนะครับ สำหรับการเสียบยอดทุเรียนในวิธีนี้นะครับ ก็ถ้า ใครสนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปใต้คลิปนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ